ว้าวว้าว ณสนามบินแห่งหนึ่ง
โอ้โหเรามาโยกกันดีกว่าโยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลังเออเออ
เอาโอ้จะโยกอะไรนักหนาเนี่ยมึนหัวแล้วเนี่ยเอาลูกๆยังไงวันนี้ก็เที่ยวให้สนุกโอ้โหอะไรอะไรแม่ทำอะไรกับเราน่ะนะ แม่ครับแม่ทำอะไรเมื่อกี้ผมจะไปบอกเพื่อนของแม่ว่าแม่ทำแบบนั้น เอาเลยค่ะตอนนี้นะคะเราเข้ามาใน map ของ Jurassic World ค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะตอนนี้เราอยู่ในเกม Little Big Planet สาม นั่นเองวู้ฮู้
โอ้
และก็อยู่กับแม่บ้านของเรานะครับมา
แม่บ้านใจกล้ามานี่เลย
คุณเรดเพย์ครับทำไมคุณถึงกลายเป็นแม่บ้านแบบนี้ล่ะครับแป้งเนี่ยก็แต่งตัวมานะคะให้เหมือนกับผู้จัดการนี่หน่อยผู้จัดการ Jurassic World วู้ฮู้วันนี้แป้งจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูไดโนเสาร์กันค่ะดูซิว่าแมปนี้เนี่ยจะเหมือนในหนังหรือเปล่านะคะโอ้โห
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้คือรถไฟที่เราจะนั่งไปไงอุ้ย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 รถไฟไปแล้วรถไฟไปแล้ว
อ้าว ไม่มีคนขับ
โอ้โห รถไฟผีสิง เปิดประตูแล้วนะคะตอนนี้เราเข้ามาใน Jurassic World เป็นที่เรียบร้อยโอ้โห
โอ้โหมาอย่างไกลอ่ะแทบจะหลับ
มา ตามฉันมาแม่บ้านนี่เธอทำความสะอาดห้องน้ำชายหญิงนี่ก่อนเลยนะ
ได้ได้งั้นเดี๋ยวหนูขอกลับบ้านก่อนละกัน
เดี๋ยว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 จะทำแบบนี้ไม่ได้เราต้องไปทำความสะอาดห้องน้ำก่อนเอาล่ะมาดูกันดีกว่านะคะเดี๋ยวฉันขอ save ก่อนละกันปึ๊บอ่ะเรากระโดดลงไปฮู้ฮู้โอ้โหที่นี่เขาไม่ใช้กระโดดนะเนี่ยไหนลองดูซิในนี้มีอะไรบ้าง โอ้โห อันนี้นะคะเหมือนเป็น ลานกิจกรรมเหรอดูสิเป็น Monster Attack นะคะอุ้ยอุ้ย อันนี้มันพิพิธภัณฑ์นี่ เดี๋ยวฉันขอเข้าไปในพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ก่อนนะ
หนูเข้าไม่ได้ค่ะ
ทำไมล่ะคะ
หนูมีแค่หนึ่งร้อย
โอ้โหไม่เป็นไร
เพราะเพราะพิพิธร้อย
ฮะ
อันนี้พิพิธภัณฑ์
อ๋อ พิพิธภัณฑ์โอเคเดี๋ยวเราทำลายไข่ก่อนแล้วกันนะอย่าไปยุ่งกับเขาเลยค่ะโอ้เก็บไข่ไดโนเสาร์ก่อนนะคะเอาละ
โอ้โหไปทำลายข้าวของ
นี่แน่ไข่ไดโนเสาร์พวกนี้ทำไปจัดการมันแล้วก็มันจะกำเนิดเป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่เจ้าหางหนามตัวนี้คือเจ้าหางหนามโอ้ต่อไปนะคะเรามาที่โซน Petting Zoo นั่นเองค่ะเป็นโซนที่จะให้อาหารเจ้าไดโนเสาร์นะคะไหนดูซิมีไดโนเสาร์สักตัวไหมเนี่ยฮะ
เออเนี่ยยังไม่เห็นโอ้ย
โอ้ไม่มีอุ้ยอุ้ยเฮ้ยอันนี้เป็นของเล่นเด็กโอ้ทำเป็นตุ๊ด้ไปได้ฮะทำเป็นตุ๊ดไปได้มาฉันขอเล่นหน่อยแล้วกันนะเอาสักตัวหนึ่ง
โอ ตกใจตกใจ
ฮึบโอ้
อ่า
ไปเลยวู้ฮู้
เออน่าแป๊บนึงนะ
วุบวุบ
ยกซ้ายยกขวาไม่ได้เหรอ
นี่นี่วุบวุบไม่ได้เป็นเส้นตรงเท่านั้นเอาสุดแล้วเหรอเนี่ยเป็นของเล่นเด็กที่รู้สึกติงตองมาก
แค่นั้นน่ะ
เอาล่ะหลังจากที่เราไปเก็บไข่เรียบร้อยอุ้ย ตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยแปลว่ามันน่าจะเป็นบ่อปลาแน่ๆเลยค่ะเราลองขึ้นไปดูดีกว่า
ต้องขึ้นไปดูแล้ว
ฮึบ
จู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 
โอ้โห ดูสิเห็นไหม
ห้ามให้อาหารปลาด้วย
ให้อาหารปลาโอ้โหเราจะให้ ยิ่งห้ามยิ่งยุนี่เป็นสวนของฉันฉันจะทำอะไรก็ได้
คุณผู้ชายคุณผู้ชาย
โอ้ยอย่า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 
ลงไปลงไปหามา
โอ้ยอย่า
เดี๋ยวหนูไปเอง
เจ้าตัวนี้ โอ้โหนั่นไงหนูไปเองฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมนางสนมว่าห้ามเล่นซนให้มันมากนัก
อ้าว มางั้นเราไปให้อาหารปลากันเอง
ไป อย่าฉันขอให้อาหารมันเองออกไป
อ่าโอเคโอเคขึ้นเงินเดือนให้ฉันด้วยนะคะ
มาเราจะทำการให้อาหารปลานะคะโอ้โห
อืม
เหมือนในฉากหนังเลยเนาะ
เดี๋ยวขอเกาะหน่อยขอเกาะหน่อย
เจ้าตัวนี้น่าจะไปโอ้โห
โอ้อ้าว
อ้าวพี่ป๊อป
ทำไม
ช่างเป็นคนที่ไร้ประโยชน์มากแม่บ้านคนนี้
ทำไมกินฉันเข้าไปด้วยล่ะคะ
<laughs> เจ้าตัวเมื่อกี้นะคะมีชื่อว่าโมซาซอรัสนั่นเองโอ้โหพี่ป๊อปนี่ได้สังเวยชีวิตให้กับเจ้าตัวนั้นไปแล้ว
<laughs> อะไรอยู่ดีๆก็ตาย
ไข่อันนี้ไม่ต้องเก็บแล้วนะฉันขี้เกียจเก็บมันโอ
อัน้นี้อันนี้คือเครื่อง
เครื่องเล่นนะคะนี่เหมือนใน Jurassic World จริงๆเลยนะเนี่ย
อ้าวคนหนึ่งนั่งได้แค่อันเดียวเหรอ
ปะ ใช่ใช่อันเดียวไปกันเลยพวกเราโอ้
ไปทำลายมอเตอร์นี่อ้าว
อุ้ย ไม่ไม่ไม่มันแค่ดูชมเฉยๆดูชมเฉยๆดูโอ้นี่เจ้าคอยาวนะคะ เออโอ้โหฉันติดฉันติด
อ้าว แล้วทำไงอ่ะ
อืม
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> พี่ป๊อปเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไร ระหว่างที่แม่บ้านของเราตายไปแล้วเราก็ไปดูสัตว์กันก่อนดีกว่าค่ะโอ้โห เจ้าคอยาวอุ้ยมีลูกมันด้วยพ่อครับนี่คือใครอ่ะอ๋อพวกนี้นะเหรอนั่นก็คือเจ้ามนุษย์ยังไงล่ะพวกมันน่ะชอบมาชนเราอยู่เรื่อยเลยเนี่ยโอ้ยหางนี่สุดยอดมากๆเอาล่ะตอนนี้ถึงคราวที่เราจะต้องไปเปิดมาเราเปิดกระแสไฟฟ้าหน่อยอ๋อต้องค่อยๆขึ้นไปนะคะ ฮึบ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  โอ้โหสูงขนาดนี้ถ้าตกลงไปนี่จะตายไหมเนี่ยพี่ป๊อปว่าแป้งตายไหมอืม
แต่หนูตายแล้วค่ะ
นี่เนี่ยไม่เป็นไรฉันจะชุบชีวิตเธอขึ้นมาเอง้
แทๆมาแล้ว
อืมเธออย่าตายอีกนะเธอตายบ่อยมากอุ้ยเธอดูตรงนี้ดิ
อันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ย รอยมีรอยขีดข่วนแสดงว่าตรงนี้จะต้องเป็นสัตว์ร้ายอย่างแน่นอน
งั้นหนูกลับบ้านก่อนละคะ
เดี๋ยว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  อุ้ยอุ้ยมันกำลังกินอะไรอยู่เลยอะ
ใช่เหรอ
เออ
ไหน
เข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดู ดูดิอุ้ย
โอ้โห
ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เจ้าตัวนี้คือไดโนเสาร์ที่ได้รับพันธุกรรมมาจากหลายๆชนิดนั่นก็คือตัวเฮ <laughs> กิ้งก่าทะเลและ
<laughs> นี่นี่นี่
แมลงป่อง
มีที่กดด้วยมีที่กดด้วย
ไหน
นี่ไงไงตรงนี้ไง
ไหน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 
งั้นฉันขอกดนะคะนี่แน่
โอ้โหนั่นมันเนื้อ
โอ้เอาอาหารมาให้
โอ้ยโอ้ย
อาหารมาให้อาหารมาให้ขอกินขอกิน
มันจะกินไหมมันจะกินไหม
เออดูเหมือนมันไม่ได้พัฒนาด้านสติปัญญา
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเธออย่าดูถูกมันมากเกินไปมันขยับมือแล้วอ่าฉันอยากจะกินมากเลยแต่ฉันเป็นแค่ฉากเฉยๆฉันจะเดินเข้าไปได้หรือเปล่า
ไหน เอา
มันคงไม่กินหรอกมั้งเอาละเรารีบไปดีกว่า
อ่าเอาอาหารขึ้นไปแล้วเนี่ย ไม่กินอะงอนงอนโอ้แก่แล้วชักช้าจริงๆเร็วลงมา
ฉันติดประตูนิดหน่อยอะฮะโอ้ดูตรงนี้สิตรงนี้มีประตูด้วยอะเข้าได้หรือเปล่า
โดดลงมาเลย โอ้โหอะไรจะตื่นเต้นขนาดนั้นแค่ประตู
เอาก็เผื่อมันมีพวกไดโนเสาร์ไงโอ้ตรงนี้เคลียร์แล้วค่ะ
อ้าว
ไว้ดูในนี้สิ โอ้มีเจ้าตัวเล็กด้วยโอ้โหไดโนเสาร์ที่ได้รับการพัฒนาร่างนี่ไดโนเสาร์หรือมังกรเนี่ยหน้าตาเหมือนมังกรมาก
น่าจะเหมือนจิ้งจกแถวบ้านนะคะ
เออพวกเราพัฒนาร่างแล้วครับมาจากจิ้งจกกับปลวกผสมกัน เฮ้ยไอตัวนี้สองตัวนี้มันทะเลาะกันเอ้ยถ้าแกคิดจะมาย่างกรายกรงฉันละก็แกต้องตายโอ
มันกำลังแรป้โยกันอยู่โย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 
โอ้โหเจ๊กระดาวเจ๊กระดาวโอ้อยู่ข้างหลังตรงนี้ดิ นี่มันมีมันกินตัวอะไรมาไม่รู้นะคะ น่าจะเป็นยุงนะ <laughs> ยุงบ้าอะไรมีโครงกระดูกด้วยนี่ไง Danger Zone เป็นโซนอันตรายอ่ะฉันจะปล่อยเธอไว้ในโซนอันตรายนะพี่ป๊อป แต่ว่าแถวนี้มันอันตรายโอ้ย
มีเลือดมีเลือด
มีเลือด มีเลือด นี่มันคือเลือดอะไรเนี่ยประจำเดือนหรือเปล่า
อ่าได้ซิ่งมอไซค์แล้วไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอฉันก่อน
อ่าโอเคโอเคไปเออเออ
เออดู ฉันเห็นฉันเห็นชะตากรรมของตัวเองละ
เออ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 
เดี๋ยวพี่ป๊อปพี่ป๊อปพี่ป๊อปฉันขึ้นไม่ได้
มันรอเนี่ยเอ๊ะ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 ไม่ไม่ไม่ออกมาไม่ออกมาไม่ออกมา
โอ้โห โอ้ โห เฮ้ย เฮ้ยลูกพี่เมื่อไหร่มันจะไปสักทีฟระฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันกำลังสับขาหลอกอยู่โอ้
ไปต่อมาเอ๊ะไปแล้วแมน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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
คิดถึงเด็กแว้นแถวบ้าน
เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยมันกำลังตามมาแล้วเออพวกเราสามทหารเสือจะต้องกินมันเฮ้ยเมื่อกี้มันยังอยู่ในกรงดีๆอยู่เลยนะเนี่ย
โอ้นี่ นี่ควงควง
เอาล่ะตอนนี้เรา checkpoint แล้วค่ะยืนตรงนี้ วู้ฮู้ดูเหมือน
ได้ถ้วย
พี่ป๊อปจะได้ถ้วยนะเนี่ย
<laughs>
อันนี้คือรางวัลขนมถ้วยทองคำ <laughs> เอาไว้ไปกินยามว่างนะครับฮู้เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกกันหรือเปล่าวันนี้เนี่ยก็พาเพื่อนๆเล่น map เดียวแล้วกันนะคะเป็น map Jurassic World ครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรติดตามชมนะคะถ้าอยากให้เล่นอีกเนี่ยก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่าชอบไดโนเสาร์ตัวไหนเอาเถอะไม่ช่วยฉันทำมาหากินหน่อยเหรอ
นี่ นี่ดูดูดูไอ้โยไอ้เอ้ยหัวเราะหัวเราะหัวเราะ
โอ้ เบื่อจังเลยเล่นเกมกับเธอแล้วฉันรู้สึกเศร้าใจมาก <laughs> สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบา
บายบายอู้เดี๋ยวเดี๋ยวขอบินไปก่อนเด้อเด้อบินเบอร์เด้อ
ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอลืมไปหรือเปล่าว่าเธอเป็นตัวนี้ไม่ได้เป็นนกซะหน่อยนะฮะ